สาม จุดต้องดูก่อนที่จะลงทุนกองทุนรวมผสมครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับเราพาทุกคนไปทำความรู้จักแล้วเนาะสำหรับกองทุนรวมผสม ก็จริงๆมันก็ตามชื่อเขาเลยนะครับเขาเป็นกองทุนรวมผสม เพราะว่าเขามีสัดส่วนในการผสมของตัวตราสารหนี้กับตราสารทุนหรือว่าหุ้นนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับจริงๆก็เหมาะสมสำหรับใครที่โดยปกติแล้วเนี่ยค่อนข้างกลัวความเสี่ยงนะครับหรือว่าลงทุนในส่วนของตัวตราสารหนี้เนี่ยเป็นหลัก แต่อยากที่จะกระเถิบในเรื่องของความเสี่ยงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมก็เลยอยากพามาดูในแต่ละจุดนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากองทุนรวมผสมที่เขาเน้นหุ้นเยอะเนี่ยเราอาจจะเหมาะสมสำหรับการไปลงทุนในกองทุนหุ้นเลยดีกว่าหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีตัวเลือกที่เยอะกว่า แล้วก็ให้อัตราผลตอบแทนเมื่อเปรียบเทียบกับความเสี่ยงเนี่ยได้ค่อนข้างดีกว่า ดังนั้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันว่าถ้าเราต้องการจะลงทุนในกองทุนผสม เราต้องดูอะไรบ้างนะครับ แล้วกองทุนที่เราเลือกเนี่ยนะครับมันเหมาะสมมันคุ้มค่าความเสี่ยงในการลงทุนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันครับ ผมก็ยังอยู่ในส่วนของตัว Fund Screener นะครับของตัวโปรแกรม efin Stock Pickup อยู่ ซึ่งครั้งที่แล้วผมพาทุกคนมาทำการสกรีนดูแล้วนะครับสำหรับกองทุนรวมผสมว่าเขามีทั้งหมดกี่กอง ปรากฏว่าพอเราทำการสกรีนออกมาเนี่ยนะครับมีทั้งหมด สองร้อย กว่ากอง โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย แล้วทีนี้เราจะเลือกยังไงนะครับ ผมก็เลยอยากพาทุกคนเนี่ยมาดู สาม จุดด้วยกันนะครับ เริ่มจากจุดแรกเลย ก็คงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแหละเนาะก็คือในเรื่องของผลตอบแทนนะครับทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าในเรื่องของผลตอบแทนสำหรับกองทุนรวมผสมที่มี สองร้อย กว่ากองเนี่ยกองทุนที่ให้อัตราผลตอบแทนดีที่สุดคือเท่าไหร่นะครับอ่าทีนี้นะครับเมื่อเราจะมาดูในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนนะครับอย่างที่ผมพูดค่อนข้างบ่อยเนาะนะครับว่าในเรื่องของกองทุนเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการอัตราผลตอบแทนแบบดีที่สุดเลย แต่เราต้องการอัตราผลตอบแทนที่แบบเฉลี่ยแล้วดี คือเราไม่อยากได้แบบปีนี้บวกเยอะๆแต่ปีหน้าก็ติดลบเยอะ ปีต่อไปก็ติดลบเยอะ ดังนั้นนะครับสิ่งที่พอจะอนุมานได้ว่าเฮ้ยกองทุนเนี้ยนะครับเขาน่าจะให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเราเนี่ย ได้ค่อนข้างดี ก็คือเราจะดูย้อนหลังไปนะครับ ซึ่งพอในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นมานะครับอ่าอย่างเช่นอ่าในคลิปก่อนๆเนี้ยนะครับที่เราพาทุกคนไปดูในเรื่องของกองทุนรวมที่อยู่ในอ่าระดับเลเวลที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กองทุนเหล่านั้นนะครับเมื่อในเรื่องของความเสี่ยงต่ำความผันผวนก็จะค่อนข้างต่ำครับ ทีนี้เราก็อาจจะไม่ได้ดูในเรื่องของ return ที่แบบไกลมากๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มกระเถิบความเสี่ยงขึ้นมานะครับ เราอาจจะต้องดูฝีมือของผู้จัดการกองเนี่ย แบบไกลนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็เลยดึงข้อมูลขึ้นมาให้ดูนะครับ เป็นตัว return แบบ สาม ปีกับ return แบบ ห้า ปี หลักๆแล้วนะครับ ผมจะดูแบบ สาม ปีเป็นหลักก่อนก็คือ ถ้า สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาสร้างอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยที่ค่อนข้างดี ในช่วงที่เราซื้อไปแล้ว หรือในช่วงที่เราถือต่อๆไปเนี่ยก็คิดว่าเขาก็น่าจะสร้าง performance ได้แบบค่อนข้างดีเนาะ แต่ทีนี้นะครับผมเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือ return แบบ ห้า ปีเผื่อสำหรับใครนะครับที่แบบว่า อยาก make sure นะครับ ตรงนี้คุณอาจจะไปเลือกกองทุนที่แบบว่าในช่วง ห้า ปีเนี่ยเขาให้อัตราผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีก็ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากที่ผมใช้ สาม ปีเนี่ยคือผมอยากได้ข้อมูลที่แบบว่ามันไม่ได้ไกลเกินไปมากเนาะนะครับ ดังนั้น หนึ่ง คือในเรื่องของอัตราผลตอบแทนนะครับ ผมดูอัตราผลตอบแทนเฉลี่ย สาม ปีเป็นหลัก แล้วผมจะดู ห้า ปีประกอบ ทีนี้นะครับเราลองมาดูที่หน้าจอกันนะครับ ทีนี้นะครับพอมาดูในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยจริงๆเราจะเห็นว่ากองทุนที่ให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยในรอบ สาม ปีกองที่ดีที่สุดจะเป็น เอ เอส พี Flexible Plus นะครับหรือว่า Flex Plus นั่นเองนะครับกองนี้ในรอบ สาม ปีให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในรอบ ห้า ปีเขาไม่มีก็แสดงว่าเขาน่าจะยังเปิดมาไม่ถึง ห้า ปีเนาะ ทีนี้กองถัดมานะครับลำดับที่ สอง คือ เค ที ไอ จี เอฟ อาร์ อ่ะแล้วก็กองเดียวกันคือ เค ที ไอ จี เอฟ เอ นะครับตรงนี้ก็คืออ่าเป็นกองจากที่เดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะคนละประเภทเนาะก็ลองมาดูนะครับในเรื่องของอัตราผลตอบแทนให้อัตราผลตอบแทนที่แบบใกล้เคียงกันนะครับก็คือ สิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับห้าปีอ่ากองนี้เปิดมาเกิน ห้า ปี ให้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆหากเปรียบเทียบกับกองทุนรวมที่เป็นตราสารหนี้เนี่ยที่เราดูกันไปคลิปก่อนหน้านี้เนาะก็ถือว่าให้อัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาเลยทีเดียวแต่ว่าเนื่องจากเขาเริ่มมีความเสี่ยงสูงขึ้นนะครับนอกเหนือจากอัตราผลตอบแทนแล้วเนี่ยเราจะไปดูข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นนะครับจะไปดูข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นนะครับโดยลำดับที่สองสิ่งที่ผมจะไปดูนะครับผมจะไปดูในเรื่องของความคุ้มค่านะครับก่อนหน้านี้นะครับในเชิงของความคุ้มค่าเนี่ยผมพาทุกคนไปดูในเรื่องของตัว Max Drawdown เนาะนะครับว่าเปรียบเทียบกับตัว Return ว่าอย่างเช่นสมมติเขาให้อัตราผลตอบแทนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ Max Drawdown หรือว่าโอกาสที่กองทุนนี้เขาเคยร่วงลงไปเนี่ยครับมันมีถึงแบบว่าลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแบบนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบกันแต่อีกค่าหนึ่งที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับซึ่งเมื่อมันเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นเนี่ย เราจำเป็นจะต้องวิเคราะห์ในเชิงของความเสี่ยงเนี่ยสูงขึ้นซึ่งค่านั้นที่ผมจะพาทุกคนไปดูคือชื่อว่าค่า Sharpe Ratio ค่า Sharpe Ratio นะครับจะเป็นการคำนวณเชิงเปรียบเทียบกับอัตราผลตอบแทนที่เป็นค่ากลางนะครับหรือว่าตัว benchmark นั่นเองซึ่งตัวนี้นะครับมันถูกปรับในเรื่องของความเสี่ยงออกไปเรียบร้อยแล้วซึ่งค่าข้อมูลที่จะให้เราดูก็คือต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงเขาให้อัตราผลตอบแทนเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่กองแรกกันเลยก็คือ เอ เอส พี Flexible Plus กองแรกนะครับ เอ เอส พี Flex Plus เนี่ยนะครับซึ่งตัวนี้ผมนำข้อมูลหรือว่าชื่อของกองทุนมาดูข้อมูลต่อในส่วนของตัวหน้าเว็บไซต์ของ Finnomena เนาะข้อมูลที่เราจะไปดูกันนะครับเราก็จะไปดูในเรื่องของตัวผลการดำเนินงานนะครับก็คือข้อมูลตรงนี้กดคลิกขึ้นมาเลย ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของตัวอัตราผลตอบแทนของเขานะครับในรอบ สาม ปีให้อัตราผลตอบแทนตามตัวโปรแกรม efin Stock Pickup เนาะคือ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้นะครับข้อมูลที่เราจะไปดูกันถัดมาก็คือในส่วนของตัว Max Drawdown นะครับในส่วนของตัว Max Drawdown เนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ Performance หรืออัตราผลตอบแทนเราจะเห็นว่า เขาให้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ Max Drawdown เนี่ยหรือว่าช่วงที่กองทุนร่วงลงไปหนักเนี่ยลบถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าอัตราผลตอบแทนเปรียบเทียบกับช่วง Max ที่เขาย่อลงไปเนี่ยก็ถือว่าเรามีความเสี่ยงสูงอยู่เหมือนกันเนาะในกองนี้ ทีนี้อีกค่าหนึ่งที่ผมจะไปดูนะครับก็คือในส่วนของตัวค่า Sharpe Ratio อาจจะอยู่ข้างๆกับ Max Drawdown ซึ่งค่า Sharpe Ratio เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวบอกว่าต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงเราได้อัตราผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับก็สำหรับตัว เอ เอส พี ขีด Flex Plus เนี่ยต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงได้อัตราผลตอบแทน ศูนย์จุดหกห้า นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเปรียบเทียบกับผลตอบแทนที่เอามาเปรียบเทียบกันเนาะกับความเสี่ยงนะครับ ทีนี้ขอไปดูอีกกองหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัวกอง เค ที ขีด ไอ จี เอฟ ขีด เอ นะครับก็กองนี้เป็นกองที่อยู่ในเรื่องของอัตราผลตอบแทนลำดับที่สองนะครับรองลงมาจาก เอ เอส พี ทีนี้นะครับเราลองมาดูในเรื่องของผลการดำเนินงาน ในรอบสามปีเนี่ยกองนี้นะครับเขาให้อัตราผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดแปดสี่ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าน้อยกว่ากอง เอ เอส พี ถูกไหมแต่ว่าถ้าเรามาดูนะครับในส่วนของตัว Max Drawdown นะครับเราจะเห็นว่ารอบย่อของเขาลงมาเนี่ยนะครับหรือว่าการลดลงของกองทุนเนี่ยเขาย่อลงมาน้อยกว่า เขาย่อลงมาเนี่ยนะครับลงมาต่ำสุดในรอบสามปีคือลบ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งหากเปรียบเทียบกับ เอ เอส พี เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ถือว่าย่อลงมาอ่าค่อนข้างน้อยกว่าเนาะความเสี่ยงก็อาจจะมีความเสี่ยงต่ำกว่า ทีนี้อีกค่าหนึ่งนะครับก็คือ Sharpe Ratio ใช่ไหมที่เราจะไปดูกันนะครับอ่าเราลองไปดูค่า Sharpe Ratio นะครับของกอง เค ที ขีด ไอ จี เอฟ ขีด เอ เนี่ยกลับกลายเป็นต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงให้อัตราผลตอบแทน ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับก็ถือว่าสูงกว่า เอ เอส พี เมื่อสักครู่นี้นะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลเนาะที่ผมว่าน่าสนใจในการไปปรับใช้ในการไปดูวิเคราะห์กองทุนที่ความเสี่ยงเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นนะครับก็คือในส่วนของตัวค่า Sharpe Ratio ทีนี้นอกเหนือจากในเรื่องของ performance หรือผลตอบแทน นอกเหนือจาก Max Drawdown นะครับแล้วก็ในส่วนตัวค่า Sharpe Ratio แล้วยังไม่หมดนะครับเนื่องจากกองทุนรวมผสมเนี่ยก็ชื่อของเขาก็บอกอยู่เนาะว่ามันผสมนะครับซึ่งสัดส่วนในการผสมเนี่ยนะครับก็มีตราสารหนี้มีเงินฝากนะครับรวมถึงตราสารทุนหรือหุ้น ซึ่งการผสมตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องผสมแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะนะครับแต่ว่าการผสมตรงนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายนะครับหรือขึ้นอยู่กับในส่วนของตัวสัดส่วนของกองทุนว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับเขาจะถือหุ้นมากกว่านะครับสัดส่วนตราสารทุนเป็นส่วนใหญ่นะครับหรือว่าถือหน่วยลงทุนนะครับถือตราสารหนี้เป็นหลักนะครับดังนั้นนอกเหนือจากข้อมูลเหล่านี้ที่เราดูแล้วสิ่งที่สามนะครับก่อนที่จะซื้อกองทุนรวมผสมเนี่ยสิ่งที่เราจะไปดูกันก็คือในเรื่องของไส้ใน ซึ่งไส้ในตรงนี้นะครับข้อมูลที่เราจะไปดูนะครับเราจะไปดูผ่านในส่วนของตัวข้อมูลอ่าตัวที่เป็น fact sheet ของเขานะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่คุณจะซื้อกองทุนนะครับปกติผมก็จะแนะนำเนาะว่านอกเหนือจากตัว Max Drawdown นอกเหนือจาก Performance แล้ว ผมอยากให้คุณเนี่ยไปอ่านหนังสือชี้ชวนก่อนหรือ Fact Sheet ก่อน เพื่อที่จะเข้าใจว่ากองทุนนั้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับคุณหรือเปล่า เพราะหากเราเข้าไปข้างในครับในส่วนของตัว Fact Sheet เนี่ยเราก็จะเห็นอ่าว่าเขาบอกเลยนะฮะว่าเขาเป็นกองทุนอะไรนะครับเป็นกองทุนประเภทไหนนะครับคุณจะได้ลงทุนอะไรถ้าคุณซื้อกองทุนนี้นะครับแล้วก็กองทุนนี้เหมาะสำหรับใคร ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยนะครับที่เราจะไปดูกันนะครับส่วนที่สามเนาะนะครับก็คือในส่วนนี้สัดส่วนในการลงทุนนะครับสัดส่วนในการลงทุนอ่าอย่างเช่นกองนี้เนี่ยนะครับเป็นกอง เอ เอส พี นะครับผมเปิด fact sheet ของ เอ เอส พี มาเนี่ยพอเรามาดูไส้ในครับสัดส่วนในการลงทุนของเขาเขาถือสัดส่วนของตราสารทุนเนี่ยนะครับอยู่ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่แปลกใจเนาะที่ Max Drawdown ของเขาเนี่ยมันอาจจะสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากเขาถือหุ้นอยู่ในสัดส่วนค่อนข้างเยอะมันก็เลยอาจจะมีความผันผวนเนี่ยค่อนข้างเยอะ ทีนี้เราลองไปดูไส้ในนะครับของอีกกองหนึ่งคือ เค ที ขีด ไอ จี เอฟ ขีด เอ นะครับซึ่งกองนี้เนี่ยก็เป็นกองอยู่ในระดับเลเวลที่ห้าเหมือนกันนะครับให้อัตราผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างต่ำกว่า ทีนี้พอเราไปดูไส้ในนะครับไส้ในของเขาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเป็นการถือหน่วยลงทุน ซึ่งหน่วยลงทุนที่เขาถืออยู่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอ่ะก็จะมีหุ้นด้วย แต่มีสัดส่วนหุ้นหรือ equity เนี่ยอยู่แค่ สามสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะที่เหลือนะครับก็จะเป็นบอนด์อ่ะแต่ก็อาจจะเป็นบอนด์ที่อาจจะมีความเสี่ยงสูงขึ้นมากว่าบอนด์ปกตินิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าความผันผวนเนี่ยมันก็อาจจะไม่เทียบเท่ากับตราสารทุนหรือหุ้นเนาะดังนั้นแล้วหากใครนะครับสนใจที่จะลงทุนนะครับในส่วนของตัวกองทุนรวมผสมเนี่ยผมแนะนำให้เข้ามาดูไส้ในด้วยเพราะหากเปรียบเทียบนะครับหากกองทุนรวมผสมกองนั้นนะมีการถือสัดส่วนของตัวตราสารทุนหรือหุ้นค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับจริงๆแล้วส่วนตัวผมนะผมแนะนำนะครับให้คุณกระเถิบความเสี่ยงไปเลือกในส่วนตัวกองทุนหุ้นเลยเพราะอะไรทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่ากองทุนหุ้นเนี่ยมีจำนวนกองค่อนข้างเยอะนะครับจากที่เคยสกรีนมาเนี่ยมีประมาณหกร้อยกว่ากองนะครับเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยไปมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับเลือกกองทุนที่มันเหมาะสมสำหรับตัวเองมากขึ้นไหนๆคุณก็เลือกกองทุนรวมผสมที่มันถือหุ้นอยู่เยอะแล้วผมว่าไปหากองทุนหุ้นเลยดีกว่าซึ่งผมขอยกตัวอย่างกองทุนหุ้นหนึ่งกองแล้วกันนะครับเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นอย่างเช่นกองนี้นะครับกอง วันขีด ยู จี จี ขีด อาร์ เอ นะครับกองนี้เนี่ยนะครับก็เป็นในส่วนของตัวกองทุนที่เป็นอยู่ในโหมดของตราสารทุนหรือว่ากองทุนที่อยู่ในระดับความเสี่ยงเลเวลที่หกนะครับซึ่งกองนี้เนี่ยอ่ะก็แน่นอนนะครับเป็นกองทุนหุ้นก็จะถือหุ้นเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเรามาดูเนี่ยอิงตามเชิงของ performance ของเขานะครับหรือผลการดำเนินงานเนี่ยจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าในรอบสามปีเขาสามารถให้อัตราผลตอบแทนนะครับสร้าง performance ได้ถึง ยี่สิบห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือได้อัตราผลตอบแทนที่สูงกว่าถูกไหมเมื่อเปรียบเทียบกับ เอ เอส พี ซึ่ง เอ เอส พี ให้อัตราผลตอบแทนแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆทีนี้อ้าวแล้วถ้า ในส่วนของตัว performance หรือผลตอบแทนของกองทุนหุ้นเนี่ยให้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วด้านของ max drawdown หรือความเสี่ยงล่ะเป็นยังไงอ่าเราก็ลองมาดูในส่วนตัว max drawdown max drawdown ในรอบ สาม ปีเนี่ยกลับกลายเป็นกองทุนวันเนี่ยครับย่อลงไปแค่ลบสิบแปด ทั้งทั้งเปรียบเทียบกับ เอ เอส พี นะครับที่ย่อลงไปถึง สามสิบ ดังนั้นแล้วอาจจะมีความเหวี่ยงตัว น้อยกว่านะครับความเสี่ยงก็จะต่ำกว่าเนาะนะครับและสุดท้ายนะครับอ่าคือค่าของ Sharpe Ratio เป็นยังไง ค่า Sharpe Ratio นะครับต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงในรอบ สาม ปีเนี่ยกลับกลายเป็นกองทุนวันนะครับสามารถสร้างอัตราผลตอบแทนได้ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับดังนั้นแล้วในเรื่องของตัวเลเวลของความเสี่ยงเนี่ยมันก็ช่วยคัดกรองในระดับหนึ่งเนาะนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองย้อนเข้าไปอ่านในไส้ในดูนะครับลองเปรียบเทียบสามส่วน สาม จุดที่ผมพาทุกคนไปดูเนี่ยนะครับนอกอ่าหนึ่งคือในเรื่องของอัตราผลตอบแทนนะครับแต่ดูอัตราผลตอบแทนอย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกไหมต้องดูในเรื่องของความเสี่ยงด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือลองไปแกะไส้ในดูนะครับเพราะว่าอ่าอย่างที่บอกคือกองทุนรวมผสมเนี่ยพอมันมีความผสมเนี่ยก็ต้องดูว่ากองนั้นเนี่ยเขาผสมเน้นไปในทิศทางไหนนะครับตรงนี้ก็ลองไปดูสามปัจจัยนี้ก่อนที่จะลงทุนในกองทุนรวมผสมแล้วกันนะครับ สำหรับกองทุนรวมผสมนะครับจริงๆผมว่ามันก็เป็นกองทุนที่กระเถิบความเสี่ยงจากกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ยขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนาะนะครับแต่ว่าในเรื่องของความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะครับก็คาดหวังอัตราผลตอบแทนได้สูงขึ้นแหละแต่ตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปคือเราอาจจะต้องไปแกะดูไส้ในนิดนึงเพราะด้วยความเขาเป็นกองทุนรวมผสมเนี่ยนะครับแต่ว่าผสมแล้วเขาเน้นด้านไหนนะครับตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของกองทุนแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดการกองทุนด้วยก็ลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสำหรับพอร์ตการลงทุนของตัวเองแล้วกันเนาะก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีนะครับเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดนะครับและอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยถ้างงตรงไหนนะครับสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะครับได้ด้านล่างคลิปนี้เลยหรือว่าสอบถามเข้ามานะครับที่ช่องทาง YouTube ของ Lumpsum แฟนเพจ Facebook ของ Lumpsum นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมยังอยู่ใน part ของกองทุนรวมแหละแต่จะเริ่มกระเถิบความเสี่ยงนะครับจะพาไปดูกองทุนหุ้นพาไปดูกองทุนนะครับที่มันลงลึกมากขึ้นเสี่ยงมากขึ้นคาดหวังอัตราผลตอบแทนมากขึ้นเนาะก็ฝากทุกคนไว้ด้วยละกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันครับสวัสดีครับ